ตอนนี้อยู่ที่ครัว ป้าบุญนะครับ ป้าบุญคาเฟ่นะครับ ที่แวะมาทานข้าวนะครับ สเต็กอาหารอีสาน จิ้มจุ่มซีฟู้ด ค็อกเทล โอเคแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเที่ยงเลย เย็นนะน้ำตกตรงนี้เย็นนะ มีกาแฟมีอะไรด้วยไง นี่ไงถ่ายรูป มันมีโซนให้ถ่ายรูปเอากระต่าย เฮ้ยเขาปล่อยกระต่าย สบายเลย <laughs> อยู่ชลบุรีนะครับ อยู่แถวๆเนี่ย
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้รับอะค่ะพอดีว่าทางร้านเพิ่งเปิดใหม่จะมีสาขาหนึ่งกับสาขาสองสาขาสามที่ศรีราชารับอยู่ค่ะเพราะว่าร้านตรงนี้เปิดมานานแล้วตรงนี้เพิ่งเปิดมาก็เลยไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลย
อ๋อ สาขาหนึ่งอยู่เอ้ย
นี่สาขาหนึ่งตรงเนี้ยค่ะตรงข้ามแล้วก็สาขาสองข้างในทางรถไฟอะค่ะที่รับ
<laughs> อ๋อ
อันนี้เพิ่งเปิดวันนี้หรือเปล่าเพิ่งเปิดได้ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะลูกค้า
อ๋อเป็น
ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่เราก็เลยลงโปรแกรมไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเปิดขายได้ก่อนค่ะก็เลยขายก่อน
สาขานี้เพิ่งเปิดเนาะ อ่ะเอาไงพวกเราแต่สาขานู้นมีใช่ไหม
นี่ค่ะสาขาตรงนี้ที่รองรับค่ะ
รองรับ
ก็จะเยอะเหมือนกัน <laughs> เราจะเต็มหรือเปล่าก็
เออ
คนจะเยอะอ่ะดูจากรถแล้วน่าจะเยอะ
ไม่รู้ ใช่ค่ะเพราะว่า ตรงนู้นร้านจะเล็กกว่าที่นี่อยู่นะคะ
อืม ฝั่งนี้ยังไม่มี ของรัฐบาล ฮะ
ไปดูฝั่งนู้นก็ได้
ตรงนู้นถ่ายรูปเล่นก่อน
ถ่ายรูปเล่นได้ค่ะได้
ครับไป <laughs> จะไปสาขานู้นก็ได้ฝั่งนี้ยังไม่มีรับเป็น ของชิมช็อปใช้นะครับเที่ยวด้วยกันนะครับยังไม่มี ก็เขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนนะครับ สาขาต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปสาขาฝั่งนู้นนะครับสาขาหนึ่ง ก็จะมีรับ เป็น เที่ยวด้วยกันนะครับฝั่งนี้ก็ นี่นะมาแวะถ่ายรูปก็ได้นะครับเขา ไม่ว่ากันน้ำยังขุ่นๆอยู่เลย น้ำมันยังไม่ใสนะ มันเพิ่ง เปิดก็ว่าอยู่ต้นไม้ยังใหม่ๆอยู่ <laughs> นะ นี่นี่นี่ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ เอา เดินได้ถ้าคนความจริง ไปดูน้ำตกวะ อ๋อมัน เพิ่งเปิดเลยมันมาเลย ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ก็จะแวะมา ทานข้าวมั้งสายไฟยังต่อไม่เสร็จเลย น้ำตก โอเคก็แวะมา ตอนแรกกะจะมากินแหละ แต่เขายังไม่เปิดนะครับโอ้ยยังไม่เปิดเปิดแล้วแต่ว่าเขายังไม่รับเป็น อ่าสิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะครับเพราะว่าผมมาใช้ สิทธิ์เที่ยวด้วยกันของรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะ ก็วงเงินก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ ก็เลยจะไปใช้กับอีกสาขาหนึ่ง เขารับสิทธิ์อยู่นะครับตอนนี้ก็เลยเอาไว้ ตรงเดินสวนเขา หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไป ฝั่งนู้น แต่เขาบอกว่าร้านจะเล็กกว่าไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่า โอเค ตอนนี้มาอีกสาขาหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม มา
สี่ครับ ตรงนี้ร้อนน่าจะนั่งตรงนี้
นั่งโต๊ะแต่ตัง
ไม่เห็นเมื่อวาน
เมนูเยอะ
ค่ะเอา
อ่าเอาเครื่องดื่มมาก่อน
อย่างเดียวแล้วโค้ก ยังไงก็กินอยู่แล้วใช่ไหมอืม
โค้กขวดเล็กนะคะ
ใหญ่
ขวดใหญ่
มีโค้กขวดเล็ก
อืม
เอาสองขวดจะเอาสองขวด
<laughs>
ไหนกว่า
เอาน้ำเปล่า
ฝั่งนี้จะอ่าเล็กกว่านะครับฝั่งนู้น ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะฝั่งไอ้ที่เปิดใหม่เมื่อกี้ใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็น อีกข้างอยู่ตรงข้ามกันนะ ตรงข้ามถนน
มีไอติมด้วย มีไอติมด้วย
เอาไหน
<laughs> หาหากุ้งนะหาปูนะ
ส้มตำอะไร
ตาม
ทะเลหรือว่าปูม้า
แล้ว ต้มบ้างมีเมนูต้ม ดูเมนูต้มนี่
อืม
เนี่ย ปลาช่อนนะช่อนในสวนมั้ง
ตำทะเล
ปลากระพง
<laughs>
น้ำตกหมูเห็นไหม
อืม
น้ำตกหมู
อันนี้เป็นน้ำ
เอาที่เป็นต้มยำเหรอ
เออ
น้ำตกหมูไม่มีค่ะมีแต่น้ำตกปลาช่อน
ต้มยำไก่
น้ำตกปลาช่อน ไม่เคยกินอ่ะแบบมีรูปป่ะ <laughs> แบบไหน
มีนี่อยากกินเนี้ย
ลาบหมู
เอาปะ
เอาลาบหมู
คืออะไรปลาช่อนเปสะอันไหน
เอาไปเลย
ไม่รูปอันไหน
ไม่มี
นี่ป่ะถ้าเนี้ยได้อะ
แปะซะ
ตำทะเล
นี่นะ
อันนี้มันทอด
อ้าว แปะซาไง
ไม่มี
ด้านไหนอะ
แปะซะนี่มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านึ่งมะนาวเปล่า
เนื้อนึ่งมะนาว เดี๋ยวนี่ยำ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
กับปลาช่อนอันนี้มีปลาช่อนมีอันเดียวเนี่ย
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แล้วแต่
ปลากระพงก็มีค่ะปลา
ลูกเบอร์มันเป็นบ้านอะมันเมนู
<laughs>
นะ
ยังไม่ได้นะ
เอาสั่งไปกี่อย่างแล้วเมื่อกี้สองสามอย่าง
สองอย่างสองอย่าง
สักห้า
ต้มยำปลาช่อนนะ
<laughs> ต้มยำปลาช่อน
มีต้มยำปลาคังนะคะ ปลาคังลวกจิ้มก็มีค่ะ
ต้มยำ
อืม
เอาเป็นต้มยำปลา อะไรอีก
น้ำข้นน้ำใสค่ะ
โค้กกี่แก้ว
เอา
เอากี่แก้วโค้ก
สองนะ กิน
เอาปะ
เอาสอง
มีเมนูนี้อีก
จะสั่งเมนูก่อนนะครับ
อืม
กับข้าวมาแล้วนะครับ
สั่งอะไรมาคือ
มาสามอย่าง ลาบ ต้ม
อีกอย่างอะไรนะปลาช่อน หรือปลากระพง
ต้มอะไรวะ
ส้มตำทะเล
ส้มตำทะเล โอเค ก็น่าจะโรยสองอย่าง มีสองอย่าง
วันนี้จุดไฟไหม
นี่ปลา
จับมือไปแล้ว
ปลาอะไรกระพง
ปลากระพง
ผมแปะ นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาว ตัวใหญ่ หนึ่งโลแล้วเนี่ย โลกว่า
จริงต้องตั้งไทม์วาร์ปให้เห็นนั่งกิน
โอเค เดี๋ยวกินต่อกัน ตอนนี้ก็
อืม
เรียบร้อยนะครับ
ก็ยัง
ไม่อันที่ต้มเมื่อกี้
ปลานี่จะหมดไหม
ใช่กินหมดแล้วอันนู้น
หมดแล้ว
เยอะมาก ตัวใหญ่มาก
หมดแล้วจะหมดแล้ว มีแต่เมนูกินเลย
มากัน
มีแต่แบบ
กิน อะไรนะเที่ยว เที่ยวด้วยกัน
กินเที่ยว
เที่ยวด้วยกัน ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะครับ ฟร
นี่บ่จ่ายีแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่เยิมจ่ายสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฟรีสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายหกสิบ
ច្រើនយ៉ាងនេះទៀត
กินแหลก
อ่ะคนละครึ่งกับเรา
สิทธิ์ยังเหลือกลับไปกินต่อที่บ้านอีก โอเค ที่ครัว ครัว ป้า
ป้าบุญ
ป้าบุญ โอ้โห
สงสัยป้าบุญมาเปิดร้านไว้หรือเปล่า
ครัวแม่น้ำเอ้ยครัวยายน้ำพีม
ครัวป้าบุญนะครับเนี่ย ครัวยายน้องพิมพ์นะครับ
ก็ยายบุญ
นายก็ส่งกันได้แต่โอ้ยไม่สดับ
โอเคครับ